ปี สองพันยี่สิบหก FN FAL กลับมาอีกครั้งในเวอร์ชั่นที่ทันสมัยขึ้น ปืนไรเฟิลจู่โจมที่มีฉายาว่า The Right Arm of the Free World ถูกพัฒนาใหม่ให้ตอบโจทย์ยุคสมัย โดยยังคงเอกลักษณ์เดิมที่ขึ้นชื่อในเรื่องความทนทานและความน่าเชื่อถือ แต่เพิ่มเทคโนโลยีและวัสดุใหม่เพื่อให้สมบูรณ์แบบยิ่งขึ้น เริ่มจากดีไซน์ภายนอก FN FAL สองพันยี่สิบหก ยังคงรูปร่างคลาสสิกที่คุ้นตาแต่ปรับให้เพรียวบางน้ำหนักเบาลงด้วยการใช้วัสดุโพลิเมอร์เกรดทหารผสมอลูมิเนียมอลลอยทำให้ลดน้ำหนักลงอย่างชัดเจนขณะเดียวกันยังเพิ่มรางพิคาทินี่รอบตัว เพื่อรองรับอุปกรณ์เสริมไม่ว่าจะเป็นกล้องเล็งไฟฉายหรือเลเซอร์ ในด้านสมรรถนะ FN FAL สองพันยี่สิบหก ใช้กระสุนมาตรฐาน NATO ขนาด เจ็ดจุดหกสอง x ห้าสิบเอ็ด มิลลิเมตร ให้พลังทำลายที่สูงและระยะยิงที่แม่นยำ ระบบแก๊สถูกปรับปรุงให้ตอบสนองเร็ว ลดแรงถีบทำให้ผู้ยิงควบคุมได้ง่ายขึ้นแม้ยิงต่อเนื่อง อัตราการยิงต่อเนื่องทำได้ดีกว่าเดิม และยังสามารถปรับโหมดการยิงได้ทั้งกึ่งอัตโนมัติและอัตโนมัติเต็มรูปแบบ ภายในถูกออกแบบใหม่เพื่อความสะดวกในการใช้งานและบำรุงรักษา กลไกต่างๆ ถูกปรับให้เรียบง่ายขึ้นถอดประกอบได้เร็วโดยไม่ต้องใช้อุปกรณ์เสริม ด้ามจับและพานท้ายสามารถปรับได้หลายระดับ รองรับผู้ใช้งานหลากหลายสรีระรวมถึงการเพิ่มยางซับแรงสะท้อนที่พานท้าย ช่วยลดแรงสะท้อนกลับเข้าสู่ไหล่ผู้ยิง ด้านความปลอดภัย FN FAL สองพันยี่สิบหก มาพร้อมระบบเซฟตี้หลายชั้นตั้งแต่เซฟตี้แมนนวลไปจนถึงกลไกป้องกันการเหนี่ยวไกโดยไม่ตั้งใจ รวมถึงการออกแบบโครงสร้างภายในที่ลดโอกาสการติดขัดของกระสุน นอกจากนี้ยังผ่านการทดสอบในสภาพแวดล้อมสุดโหด ไม่ว่าจะเป็นฝุ่นน้ำโคลนหรืออุณหภูมิสุดขั้วเพื่อให้มั่นใจว่าพร้อมรบในทุกสถานการณ์ สรุปแล้ว FN FAL สองพันยี่สิบหก คือการกลับมาของตำนานในรูปแบบที่ทันสมัย แข็งแรงทรงพลังและตอบโจทย์การใช้งานทั้งในสนามรบและการฝึกซ้อมยุคใหม่